เรื่องของการรบในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากระหว่างทหาร
โอ้โฮยังอยู่
เค เอ็น ยู กับทางทหารสหภาพเมียนมานะครับปรากฏว่าโอ้โหยิงกันสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วครับยังยิงอยู่เมื่อเช้านี้ก็ยิงครับตอนสายก็ยังยิงอยู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่กระทบครับเนี่ยคนส่วนก็จากเมียนมาก็อพยพเข้าออกเข้าออกเข้าออกกับประเทศไทยระวังครับยังน่ากลัวอยู่แต่ที่ประเทศเมียนมาเป็นข่าวใหญ่วันนี้เพราะว่าคนรูปหล่อครับนี่นะ
ไม่หยุดไม่หย่อน ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้โฮดูดู ดิฉันเป็นแฟนคลับอยู่
ไป่ทาคนแหละครับเป็นแฟนคลับเลยนี่ครับคนนี้แหละครับนี่นะแฟนคลับชาวเมียนมาแล้วก็คนไทยเยอะครับ
เป็นยังไงมั่งอะ โอ้โฮดู อื้อฮือ วิวสวย
มีคนติดตามเป็นล้านเลยแต่ปรากฏว่านี้เป็นข่าวอีกครั้งเพราะว่าศาลเมียนมาครับได้มีการสั่งพิพากษาจำคุกในไป่ทาคนอายุยี่สิบสามปีเป็นนางแบบนักแสดงนี่นะจำนวนสามปีครับในฐานะที่บอกว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไปประท้วงรัฐบาลทหารพม่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านอำนาจเผด็จการแล้วก็บอกว่าให้เป็นประชาธิปไตยในที่สุดแล้วถูกจับในบ้านพักครับนี่วันนี้ศาลแจ้งออกมาแล้วครับโดยที่ปรึกษาทนายความของเขานะครับว่าศาลตัดสินนั้นจำคุกสามปีแต่ทางครอบครัวกำลังดูอยู่ครับว่าจะมีการพิจารณาอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรก็เลยเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งสำหรับด้วยครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ไป่ทาคน
โอ้โฮ เห็นไหมคุณสุวิทย์ แหม เท่จริง ๆ เลยก็ขอ
ยิ้มเลยนะโอ้โห
แหม
ครับ
ก็นาน ๆ จะมีคนหล่อกว่าคุณนิดหนึ่งค่ะพอหันมาคุณสุวิทย์ก็หล่อเหมือนเดิมแหละ
อื มครับนี่นะ
แหม ชมกันข้ามปีเลยนะคะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง